对。 Get <laughs> free. No, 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 no. ผูมาแล้วเกิดอะไรขินไหมเนี่ยประการที่นี่ผู้สอนเมียเต็มไม่อยากพูวะกดดินทุเรียนทุเรียนยู่ไน สันแม่เต้นยังไงเต้นยังไงเต้นยังไงทำไงอีกทีนึงบวะมึงแล้วหรนี่ยเนี่ยเต้นเหมือนคนขี่พาดเลยเฮ้ยคนสวนเต้น

เดป่าฟูเรียนเรียนก่านึงไปฟังเพลงเจ็ดสี่เพลงเด็ดเพลงนู่นูน้านานู่นูน้านานูนานูนานูนาน้านา 说。 พลแต่อทุเรียนูฮันเตจะเป็นติฟายคุณหกร้อยก็อินแมนทานี่ะอูว่ากระเจกของเลยสิูฮันเดตเป็นิลายคุณโอลิบวน อยานน้องกูจะกิมาอยากกินตันนี้ให้หนูอ่ะเอาเอาไปไหนโอแย่กันแม่กับลูกโอเคลูกมาทีนี่ฉันีฉันรู้เธอเธอให้ฉันนอะไเดียวเหรอโอ้ยราโเสวเบาสตอปยัดเ็กที่ชิลแม่นอกนถึงพูดเนนี่กมกิน กินตัรแดงมือหนี้มืออื่นกับตกินไม่เป็นหรอกออขึ้นไหมปืมาดผู้หนึง่งผู้หนึ่งหกร้อยกว่าบาทสองร้อยก้อนหกร้อยเจ็ดสิบบาท ไอบาทูเมื่อกี้กดปัดดันนูนนนนะเพงเขาเคยกับป็นรองกูมบกูมบ้านแล้วกูถูมอบเล้วปัดเงินนูนานูนะนนนไปแล้วค่ะบ๊ายบายกินกินเชื่อกับเขาเขากินสองคน ไม่แต่ว่าจะมาเยอะเนี่ยมันเยอะเลมี่อ่ะไปแล้วค่ะจุ๊บ